สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเล่นเกมกัน cast เกมเนาะถ้าใครรู้จักเกมนี้ก็พิมพ์มาเลย คำถามน่าจะใครรู้จักเกมนี้นั่นแหละ <laughs> จริงๆเรารู้จักนะแต่เราจะไม่บอกวันนี้จะมาเริ่มเล่นเกมใหม่กันแล้วก็จะสอนทุกคนด้วยนะ แต่ว่าไปดูกันที่ YouTube นะ ต่อไปนะคะอย่างแรกนะคะจะไปสร้างตัวละครกันก่อน ก็กดไปที่ตัวนี้เลยนะ กดไปที่ตรงนี้ชึบๆกดไปที่ตรงนี้นะคะ กดเข้าไปเลย มันจะเป็นที่สร้างตัวละครเนาะ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขอโทษนะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่มกัน เอ้ยไม่ใช่ดิ เสร็จแล้วนะคะ เราจะมาแต่งตัวกันนะคะ ถ้าไม่อยากทำก็สุ่มตรงนี้ก็ได้นะคะ สุ่มเลือกอะไรก็ได้เนาะ เดี๋ยวเราขอทำก่อนนะ เราเปลี่ยนใจแล้ว เราทำให้ทุกคนดูแล้วนะ เราเปลี่ยนเป็นสีผิวอันนี้ เสร็จแล้วเรามาเลือกทรงผมนะคะ ก็จะมีทรงผมให้เลือกเป็นทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะคะ เราก็จะเลือกเป็นอันนี้นะคะ สีผม สีนี้กัน สีนี้ดีกว่า ถ้ามีเสียงนกรบกวนนะว่าตอนนี้เราถ่ายข้างนอกนะ แล้วก็จะมี เราจะเลือกเป็นเราขอเลือกสีจมูกก่อน เราก็สามารถเลือกสีอะไรก็ได้นะคะ ตามใจชอบเนาะ แล้วก็กดเป็นหน้าแบบนี้ก็พอ อุ้ย โอเค มีรอยกระอะไรอย่างนี้ก็ได้ เราจะใส่เป็นแก้มอะไรอย่างนี้ เราจะใส่เนาะ จะมีทั้งแบบชุดแบบนี้ มีชุดแบบนี้นะคะ เราจะใช้เป็นชุดนี้ จริงๆในเกมเขาก็มีชุดให้แบบหลายเลือกเลย หลายแบบเลยจ้า แล้วก็มีชุดพวกชุดกันหนาว ชุดอะไรตามไปเลย มีชุดพวกนี้ให้ด้วยนะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะมาเลือกหมวกกับไอ้เครื่องแต่งตัวเนาะ โอเค กดไปที่หมวกนะคะ เราก็จะเอาอันนี้กันเป็นหน้าหัวแมวตรงนี้ คือดูก่อนมีอะไรให้ดูปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอ้ยอันนี้อะไรเดี๋ยวขอดูก่อน ไม่สวยเลย <laughs> เอาออกดีกว่า โอเคนะคะ เราก็ได้นะคะ เป็นตัวนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาทำตัวต่อไปจะทำเป็นน้องเบบีค่ะ ก็กดไปที่บวกเลยค่ะ กดไปที่สามารถเลือกตัวละครอย่างนี้ก็ได้นะคะกดไปเลย เลือกตัวละครนะ ต่อไปเราก็จะเลือกสีผิวเดิม ทรงผมเหรอ ทรงผมเราขอเลือกก่อน มันคิดยาก คือทรงผมเด็กมันต้องสั้นๆใช่ปะไม่ได้ยาวๆแบบเรื่องมามันไม่สวย ปกติเราใช้เป็นทรงผมเราใช้เป็นทรงผมอันนี้กับอันนี้นะทุกคนสงสัยเราใช้นี่เลยแหละ สีเหมือนพี่เลยอ่ะเป็นสีนี้ ใช่ปะแป๊บนึงขอใช่ โอเคเสร็จแล้วนะทุกคนก็จะมาเลือกชุดกันได้เนาะ เดี๋ยวเราขอเลือกเป็น จมูกโอเค ปากมีแค่น่าจะอันเดียวเนาะ อันนี้เป็นปากเราจะให้น้องทำอย่างนี้นะ อันนี้คือปาก อันนี้น่าจะคิ้วมั้ง เอ๊ะลงงงอ่ะ ไม่เป็นไรช่างมันเถอะ อันนี้จะเป็นปากเนาะ ทีเราก็เลือกชุดได้นะ ชุดจะมีแค่แบบนี้นะทุกคน เราก็ขอเลือกเป็น ชุด มันไม่มีชุดเล็กๆให้น้องแบบสวยๆเลยเหรอ ชุดนี้ก็ได้ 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 ขอเลือกเป็นชุดนี้ละกัน ชุดนี้น่ารักดี บ้านนี้นะคะเราจะเลือกเป็น3คนนะ นี่ที่คาดผมเราจะเลือกเป็นอันนี้นะทุกคน เอาไปคนที่3นะคนที่3นะคะ จะเป็นคนแบบพี่เหมือนเดิมนะคะ แต่เป็นคนนี้เป็นพี่โตสุดนะ โอเคเลือกสีผิวเดิม ทรงผมนะคะ ทรงผมเราจะเลือกเป็นทรงผมแบบ น้องนะคะ เป็นทรงผมนี้ แบบพี่คน ทรงผมเดียวกันกับคนแรกเลยเนาะ ต่อไปนะเราจะเลือกเป็นตา จมูกจมูกสีนี้ แล้วก็เลือกสี ก็เรียกคิ้วสีดำ ก็ปากเอาเป็นปากนี้ละกัน แล้วก็ชุดนะ แล้วก็ชุดเราจะเลือกเป็นให้อันนี้นะ วันนี้เขาสวยเลย มันเหมือนผู้หญิงเขาก็ใส่ได้เนาะ สวยมากเลย เสร็จแล้วนะคะทุกคนเราก็จะไปเลือกที่คาดผมกันแบบนี้ สวยมากๆเลย เดี๋ยวเราไปเอากัน เดี๋ยวเราขอออกกันนะ ตอนนี้นะคะมันก็ได้แล้วนะ โอเคนะคะทุกคน แล้วก็ เอาหยิบน้องออกมาเลย หยิบตรงตัวออกมาเลย เวลาทุกคนในเกมอ่ะเขาไม่ได้ให้แค่มา3ตัวนะคะ กดไปที่ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงชี้ให้ดู กดไปที่ตรงคนตรงนี้นะคะ แล้วเราก็กดลงไป ก็จะมีแบบให้เลือกด้วยนะคะ ก็กดไปที่แบบตรงนี้ นะคะ กดไปที่รูปหัวใจแบบนี้ มันก็จะให้เลือกเป็นทีมแบบนี้นะคะทุกคน นี่ แล้วก็เลือก ถ้าเรากดออกแล้วก็กดกากบาทนะทุกคน เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เอาน้องใส่เข้ามา พอเอาพวกนี้ใส่ เอา2เข้าตัวนี้3ตัวนี้เข้ามาด้วยกัน กดตรงนี้นะคะ เขาจะมีแบ่งเป็นส่วนของเราด้วยนะ โอเค เราจะกลับไปที่บ้านกัน เดี๋ยวเขารอก่อน โอเค น้องก็ออกมาแล้วนะคะ ทุกคน เราจะไปสร้างบ้านกัน ก็ตรงนี้เขาจะมีรูปค้อนอยู่นะคะ เดี๋ยวชี้ให้ดูเขาเปลี่ยน จะมีตรงนี้นะคะ เป็นสีฟ้านะคะ นี่กดไปที่ตรงที่เราชี้ลูกศรนะคะ กดลงไปนะคะ ทุกคนแล้วเราก็ กดลงไปเลย มันก็จะให้ขึ้นแบบนี้ทุกคนมันก็จะ โอเคขึ้นไปนะคะ ทุกคนก็จะให้เราเลือกว่าเราจะสร้างตรงไหนเนาะ สมมติเราจะสร้างตรงนี้นะคะ เดี๋ยว ไม่เอาขอสร้างที่อื่นเอาเป็นตรงนี้ ไม่เอาตรงนี้ดีกว่า <laughs> โอเคตรงนี้แหละเอาตรงนี้แล้วกันเพราะตรงนี้ดูดี อุ้ยขอโทษ เสียง มันก็จะเป็นขึ้นบ้านมาแล้วนะคะรูปบ้านตรงนี้ เสร็จแล้วนะคะ เรากดไปที่บ้านเลย แต่เราสร้างได้แค่ครั้งเดียวนะ ถ้าจะสร้างใหม่ก็คือต้องซื้อพวกไอ้พวกนี้ทุกคนคือเราอยากได้ด้วยนะ คลิปนี้ก็น่าจะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ลบสิ่งของออกไปเลย ลบสิ่งของนะคะ ไม่ใช่ดิกดไปที่ เก้าอี้สีฟ้าตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราชี้ให้ดู เก้าอี้สีฟ้าตรงนี้ ใช่ไหม ก็กดเข้าไปนะคะ มันก็จะเป็นการยกของสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะถ้าไม่กดอันนี้ค่ะ เดี๋ยวขอกดถูกไม่กดอันนี้นะคะ ไม่สามารถยกได้ ต้องกดเก้าอี้สีฟ้าเท่านั้นนะ นี่ตรงนี้ตรงนี้ด้วยอึ๊บอ่ะ โอเคนะคะ ถ้าแบบเอ้ยทำไมมันไม่ได้ มันปิดไม่ได้ ก็แค่เปิดเอาปิดตรงนี้ออกนะคะ ถ้าแบบตกแต่งเสร็จก็กดไปที่ติ๊กถูกนะคะ กดไปที่ติ๊กถูกตรงนี้ นี่ตรงนี้นะคะ กดไปที่ติ๊กถูกตรงนี้ เสร็จแล้วนะคะ จะมาปูนะคะ ปูพื้นบ้านก่อน เริ่มจากเดี๋ยวแป๊บนึง เริ่มจากห้อง อุ้ย เริ่มจากตรงนี้ก่อนเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็น ห้องน้ำห้องนี้ห้องนี้ ห้องนอน ห้องอันนี้จะเป็นห้องรับแขก ห้องรับแขก ห้องครัวเนาะ ต่อมาจะมีปูนี่กัน ห้องครัว ห้องน้ำ สีก็สวย แล้วว่า เราเอา อึ๊บ สีชมพูดี สีชมพูดีกว่า ดีกว่าไหม สีชมพูน่าจะดีกว่า ต่อไปนะคะ เราก็จะไปที่เตียงตรงนี้ นี่กดเข้าไป เราก็จะอย่างแรกนะคะ เลือกเป็นเตียง2ชั้น ก็ตรงนี้อันนึงตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะ โอเค ถ้าเราก็กดที่เดิมเลยนะคะ เราก็จะเอาน้องขึ้นมาก่อน แบบนี้นะคะ เราจะให้น้องนอนตรงนี้ แล้วก็จะให้พี่ๆ2คนตรงนี้มานอนตรงนี้นะคะ ที่เราคิดไว้ พอเราแบบมีตุ๊กตาขึ้นมา เราก็กดไปที่เก้าอี้สีฟ้าใช่ไหม น้องก็จะหายไปนะคะ แต่ว่าไม่ต้องกลัวกดที่ถูกนะคะ มันก็จะกลับมานะคะ โอเคนะคะ กดไปที่ตู้เสื้อผ้านะคะ เราจะเอาตู้เสื้อผ้ามาวางไว้ตรงนี้ โอเค วางไว้ตรงนี้นะคะ เราจะวางไว้ มันวางมันยากจัง <laughs> งั้นเราวางเราขยับเตียงไป สักประมาณนี้แหละทุกคนนะนะคะ เราก็จะ มาแป๊บนึงขอคิดก่อนอ๋อ กดไปที่ เราก็ทำเดี๋ยวแป๊บนึงเหลืออะไรอีกเนาะอ๋อ พรมนะคะเราต้องการพรมไว้ตรงนี้ เสร็จแล้วนะคะ เราจะเอาเป็นที่ห้องน้ำแล้วกัน เราจะเอาวางไว้ตรงนี้ กดไปที่ตู้เสื้อกดไปที่ชั้นวางของกันก่อนนะก็กดเอาน้องมาวางไว้ตรงนี้นะ มันก็จะเป็นจริงๆ อันนี้มันจะเป็นที่แขวนเสื้อนะทุกคนต่อไปนะเป็นที่แขวนเสื้อผ้านะคะเหมือนตู้เสื้อผ้าได้เลย มันคือที่แขวนเหมือนกันอะไรทุกคน ต่อไปก็กดไปที่ชักโครกนะคะ ชักโครกก็สามารถปิดเปิดได้แล้วก็กดชักโครกได้จริงนะ แล้วตรงนี้นะคะเราคิดไว้แล้วแหละ คือเราจะกดไปที่ตู้ตรงนี้แล้วก็เอาชั้นตรงนี้มาวางไว้ตรงนี้ แบบนี้นะคะ ทุกคนก็ เสร็จแล้วนะคะ ทุกคนเราก็ไปที่ห้องน้ำเหมือนเดิม ซิงล้างจาน เอ้ย ซิงล้างมือ ถ้าอยากได้ถ้าแบบสมมุติว่าทุกคนเนี่ยจะเอาแบบเอามาไว้ตรงนี้แล้ววางกระจกก็ได้นะคะ แต่ว่าเราอยากวางตรงนั้นไว้นะ ต่อไปนะคะจะเป็นกดตรงนี้นะคะแปรงสีฟันอะไรอย่างนี้ก็มาไว้ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นของตกแต่งทั้งหมดเลยนะตรงนี้จะมีที่เจลล้างมือไม่ใช่ สบู่นะ อย่าไปเรียกว่าเจลนะสบู่ ก็แปรงสีฟันยาสีฟันวางไว้ตรงนี้ให้หมด หยิบแปรงสีฟันมาแบบนี้ แล้วก็พา เอาเช็ดชู่วางไว้ตรงนี้เผื่อเช็ดชู่หมดถูกแล้วก็จริงอ่ะ เราขอเปลี่ยนอย่างนี้ก็วางได้ โอเคเสร็จแล้วนะทุกคนเราไปมาดูห้องครัวกันก่อน ห้องครัวก็คือห้องครัวอันนี้นะคะเราก็จะเอาน้องวางไว้ตรงนี้ แล้วก็จะเอาอันนี้วางไว้ตรงนี้ เสร็จแล้วนะทุกคนเราก็จะเอาไปที่ นี้เตียงไปที่ชั้นกดอันที่เล็กสุดนะทุกคน แบบประมาณนี้ก็จะได้แล้วนะกดไปที่ก็เลื่อนไปอันสุดท้ายเลยนะคะเลื่อนเป็นเอาไปเอาอันนี้นะคะนี่อันนี้ กดไปที่อันนี้นะคะนี่อันข้างล่างสุดเลย นี่อันนี้นะทุกคนซึ่งเป็นอันสุดท้ายอันนี้นะคะ เสร็จแล้วก็เขาก็ถ้ามันเป็นสีขาวไม่ต้องกลัวว่ามันจะเป็นสีขาวตลอดก็กดที่ถูกนะคะมันก็จะหายไปอะเขาไม่ทำอย่างนี้ให้เราจะมองไม่เห็นเฮ้ยทำไมมันวางไม่ได้เข้าใจใช่ไหม ต่อไปห้องสุดท้ายค่ะเป็นห้องรับแขกถ้าเราพูดเร็วก็ขอโทษด้วยนะ เพราะเดี๋ยวมันจะหมดเวลาเร็วเนาะ เกม เสร็จแล้วนะคะกดไปที่นี่อันที่ยาวสุดๆเลยนะคะ โอเคกดที่ อันที่ยาวสุดๆไปเลยไม่ต้องสุดก็ได้มันก็สุดถูกแล้ว กดไปที่อันนี้นะคะเราจะทำเป็นโต๊ะนั่นเอง แล้วก็ทีวีเหรอทุกคนเดี๋ยวทีวีนะ โอเคเสร็จแล้วนะคะเราก็ไปเอาอันสุดท้ายเหมือนเดิม คือซึ่งอันเนี้ยมันสามารถมันไม่ได้วางแค่พวกตะหลิวพวกอะไรเงี้ยได้นะ มันสามารถวางพวกกรอบรูปที่มันเป็นกรอบรูปที่ว่าไม่มีที่ตั้งอะไรเงี้ย มันวางพวกกรอบรูปแขวนกระโปรงกระเป๋าอะไรได้หมด คือเราก็จะเอาน้องมาวางไว้ตรงนี้อันนี้จะเป็นเราจะแขวนรูปไปตรงนี้นะทุกคนตรงกลางเลย เสร็จแล้วนะต่อไปก็จะไปที่ห้องรับแขก แล้วก็ไปกดอันนี้เอาทีวีมาไว้ตรงนี้มาไว้ตรงนี้ก่อน เสร็จแล้วนะทุกคนเราก็จะเอา ต่อไปนะคะเราก็จะเอาเป็นวางอันนี้เราจะวางอันนี้กันไปที่ กดชั้นอันกลาง มันก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหม เสร็จแล้วนะคะเราก็กดไปที่ เนี่ยกรอบรูปพวกนี้ที่เขาให้อะมันกรอบได้เนี่ยมันแต่ว่าอันนี้ที่เขาให้มามันไม่ได้ที่เขาให้มามันแขวนตรงนี้ไม่ได้เนาะ โอเคเราก็กดไปที่อันนี้ โอเคเราก็ยังไม่หมดอีกนะคะเราขอเลื่อนอันนี้ขึ้นไปหน่อย แล้วตรงนี้นะคะเอาน้องมาวางไว้ วางกระเป๋าไง ไปเท่าๆกันนะมันจะสวยๆเท่ากันละ โอเคห้องนี้ก็เสร็จแล้วนะทุกคน ยังไม่เสร็จดีนี่หว่า เราว่าเราลืมห้องครัวอะไรสักอย่างนึงค่ะ ลืมโต๊ะค่ะ ปัญหาคือแบบปัญหาระดับชาติคือลืมโต๊ะ บ้านไหนเขาไม่มีโต๊ะกินข้าวเป็นวะบ้านนี่ไงบ้านไหนเขาไม่มีโต๊ะกินข้าวก็บ้านเราเนี่ยในเกมนี่แหละบ้านในเกมนะไม่ใช่บ้านจริงบ้านจริงมีนะคะ บ้านไหนเขาไม่มีโต๊ะกันนะมันต้องมีนะ โอเคนะคะคนละเรื่องเลยโอเคมาเข้าเรื่องเกมกันก่อนโอเคนะคะเราก็จัด เสียงเครื่องบิน ออกไป โอเคนะคะทุกคนเราก็เข้ามาในเกมเรียบร้อยนะคะ โอเคเราก็แต่งบ้านเสร็จเราก็แต่งบ้านเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเอาของตกแต่งบ้านกัน เริ่มจากห้องไหนดี ทุกห้องเลย โอเคเราไปเอากดติ๊กถูกเหมือนเดิม โอเคนะคะเราก็จะเอาน้องมันนอน เราเอาน้องมานอนอ่ะน้องก็จะไปทุกที่อ่ะเชื่อละ โอเครอ เราก็ออกมาแล้วนะคะอย่างแรกเราจะไปเอาที่อันนี้นะคะเดี๋ยวชี้ให้ดูแป๊บนึง อันนี้นะคะนี่กดไปที่อันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นร้านขายเสื้อนะคะเราสามารถไปเอาเสื้อเขาเนี่ยมาใส่กับตนเองได้นะคะ รอก่อน อันนี้จะเป็นร้านขายเสื้อเนาะ โอเค ร้านขายเสื้อนะคะ เราก็จะเอาเสื้อตัวนี้ไป นี่จะเป็นชุดว่ายน้ำนะคะ เราชอบมาก มันชุดน่ารักดี แล้วก็เสื้อสีดำนะคะ แล้วก็อันนี้ อึ๊บ แล้วก็ชุดอันนี้ ชุดอันนี้ อันนี้ ยังไม่หมด ยังไม่หมด อันนี้ อันนี้ไปด้วย ไม่ใช่ ที่เราเอาอันนี้ไปด้วยนะคะ เดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวก็รู้เองค่ะ หมดยังเนี่ยเหลือขอดูตรงนี้ก่อน มันยังมี เอาชุดนี้ไปก็ได้ อันนี้ชุดนี้ชุดนี้ มันมีสองชุดพอดี เดี๋ยวเอาชุดไปให้น้องด้วยนะ น้องเราจะเอาไปชุดๆเลย นี่ชุดตรงนี้นะคะ จะเป็นชุดของเด็ก นี่นะคะ เป็นชุดของเด็กค่ะ มันคือโซนเด็กนะทุกคน เอาชุดนี้ไปด้วย มันอยู่ไหนวะเนี่ย อ๋อ เสร็จแล้วนะคะทุกคน จุ้งจุ้งจุ้ง โซนเด็กเขาก็มีให้ด้วยนะเนี่ย เขาจะมีเด็กให้ด้วยนะ เราก็สามารถไปเอาชุดเขาเนี่ยมาแลกกับชุดอันนี้ก็ได้นะคะ เราขอแลกชุดเขานะคะ นี่ชุดนี้เราจะมาแลกกันเนาะ แลกกับชุดนี้ไง แต่ชุดคือมันไม่เข้ากับน้องผู้หญิงของเราอะเนาะ โอเคนะคะ เราก็มาเลือกของเสร็จแล้วนะ เราขอกลับบ้านไปก่อน นี่นะคะ นี่น้องก็ตามมาเนี่ยชุดกลับบ้านแล้ว ก็กดไปที่ร้านอันนี้นะคะ เราลืมชี้ให้ดูแต่ทุกคนก็น่าจะรู้กันแล้วเนาะ โอเคเข้ามานะคะ ก็จะมีประมาณนี้ทุกคน เข้ามานะคะ ก็จะมีพวกนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเปิดตรงนี้นะคะ นี่เห็นเปล่า จะมีชุดให้ด้วยเห็นไหมล่ะ นี่แถวนี้ก็มีชุดให้นะ และตรงนี้เนี่ยเขาจะมีที่รับด้วยนะ no นี่เห็นไหมตรงนี้เขียนว่า no slot มันมีสล็อตค่ะชุดสล็อต โอเค เดี๋ยวเราก็จะเอาตรงนี้นะ แล้วก็ทุกคนเห็นท่อตรงนี้ไหมทุกคน เดี๋ยวเราชี้ให้ดู นี่ท่อตรงนี้ทุกคน แล้วจะมีน้องปุกปุยตรงนี้นะ แล้วก็จะเอาอาหารอันนี้ทุกคนที่เราถืออยู่ นี่มันจะเด้งขึ้นมาให้นะคะ <coughs> แล้วตรงนี้จะมีชุดให้เดี๋ยวเราขอเลือกชุดก่อน เอาชุดนี้ ชุดนี้ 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 แต่ชุดมันก็น่ารักอะเนาะทุกคน เราก็ชอบ คือมันก็น่ารักจริงๆอะทุกคน ชุดโคตรเยอะอะทุกคน มันน่าจะเต็มตู้แล้วล่ะมั้ง สองตู้ไม่รู้ว่าไหวหรือเปล่า มั้ง นี่ ยังจุ๊บ โคตรโหอย่างสูงอะทุกคน ให้ใครถือให้พี่โตสุดถือสุดยอด นี่ข้างล่างนี้นะคะ ตรงนี้เห็นท่อไหมท่อตรงเนี้ย เดี๋ยวเราชี้ให้ดู อุ๊ยขอโทษเราเปิดกล้อง โอเคนะคะ เราจะชี้ให้ดู จุ๊บจุ๊บ มันก็จะเป็นท่อนะคะ เป็นท่อวิเศษเปิดมาก็จะมีน้องตรงนี้ออกมานะคะ เดี๋ยวขอดูก่อนชุบ ตรงนี้นะคะก็จะมีชุดซันต้าอะไรนู่นนี่นั่นด้วยนะคะ ต่อไปนะคะไปที่ แล้วก็เอาน้องปุบปุยมานะคะ ตอนโอเคนะ นี่เราก็แค่เอาตัวนี้ออกมาอ้าวมันไม่ได้เหรอ งงอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง คือเราจำได้นะสูตรเนี้ยเขาต้องใช้กับ เดี๋ยวแป๊บนึงขอดูกันว่าเราได้ เอากระปุก นั้นมาหรือเปล่า ไม่ได้เอามาละแก เดี๋ยวขอเวลาเราจะเอา ชุดใครดีที่อยู่ตรงนี้เราขอเลือกเป็นชุดอันนี้ เลือกชุดคนนะคะเราจะเลือกเป็นคนชุดคนแทน ชุดนี้ก็น่ารักนะชุดนี้ออกมา เป็นชุดผู้ชายนะคะนี่ชุดนี้ เราก็จะให้ชุดเปลี่ยนชุดให้มัน เพื่อที่เราจะเอาชุดของนาง ชุดของพวกแกสวยมากโอเค มันไม่ใช่เหรอทุกคน มันก็ใช่แล้วนะ อ้าวไม่ใช่ได้ไงเดี๋ยวนึง ปัญหาระดับชาติของเราก็คือ ต้องใช้เป็นตัวละครนี้เท่านั้นนะคะทุกคนมันไม่ได้อะ เราก็ใช้ถูกตัวละครแล้วนะเหมือนเราเคยทำแล้วนะทุกคน ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเนาะโอเคไม่เป็นไร แต่ก่อนอื่นอะ ไปดูชุดดิยังมีอีก3ชุดที่เราต้องการนะเอาก็ไป มีทั้งชุดผู้หญิงทั้งผู้ชายชุดกางเกงขาสั้นเนี่ยเราชอบ ดูดิมันสูงมากเลยว่าเต็มตู้แล้วเนี่ยอะฉันหยิบมาทำไมวะ โอเคต่อไปหยิบเอาน้อง ปั๊บปั๊บเป้าอะไรก็ไม่รู้ <laughs> มันพูดอะไรอะทุกคน โอเคเดี๋ยวเราต่อไปนะคะนี่ยังไม่หมดนะแค่นี้ก็ดูเยอะแล้วอะทุกคนน่าจะ เสร็จแล้วนะคะ ไปที่อื่นกัน นี่ก็ปามไปสักนานเหมือนกันนะเนี่ยต่อไปก็ไปที่อันนี้นะคะคนจะชี้ให้ดูปุ๊บปุ๊บกดอันนี้นะคะ ไปที่นี่ เสร็จแล้วนะก็อันนี้กรอบรูปที่เราบอกว่ามันแขวนติดไม่ได้ทุกคน มันแขวนติดไม่ได้นะทุกคนจะต้องมาแขวนอย่างเดียว อันนี้ก็ เราก็จะเอาพวกนี้กลับบ้าน เอ้ย อันนี้ก็เหมือนกันนะ เป็นแขวนกับอันนั้นเหมือนกัน ชุดนอน นี่ชุดนี้ยังไม่หมดด้วยนะ ไม่อยากจะโม้ อันนี้ด้วย อันนี้ด้วย อันนี้ก็แขวนนี่ชุดนอน นอนเด็ก เอาชุดนอน อุ้ยฉันเพิ่งรู้มันเปิดเครื่องได้ เอานี่กลับบ้านไปด้วย นี่มีจะมีของด้วย ก็ขอต้นไม้ตรงนี้ไปนะทุกคน มันดูดีกว่า วิ่งให้เด็ก เราขอดูแป๊บนึง น้องเอาขอโทษ เดี๋ยวน้องตรงนี้นั่งได้ ชึบ กลับไป แต่เราจะขอเป็นใส่เป็นกล่องนี้ไปนะ อันนี้นะคะจะเป็นคุมนะคะ ผ้าคลุมมั้ง ไม่รู้อ่ะงั้นเราขอน้องใส่เข้าไป ของเต็มอ่ะ ของเต็มยศเลย ดูดิ อันนี้มันสามารถเปิดเครื่องได้นะ กลับไป ใส่เข้าไป เอาเข้าไป เต็มให้ไป เต็มให้มัน โอเค คนอื่นถือก่อน แค่นี้ยังไม่ไหวเลย ถือให้หน่อย ทุกคนแบ่งกันช่วยถือ ถือนี้ให้ด้วยอ่ะ อุ้ยทุกคน ดูดิ อันนี้คือแบบปกติ อันนี้คือแบบถือ ถือมันดูดีมากเลยทุกคนข้างล่างอะไรยังไม่รู้เลยว่ามันถือเป็นอะ โอเคนั้นต่อไปนั้นเราก็กดไปที่แล้วก็ออกนะคะ กดออกนะทุกคน แล้วก็ กดไปที่ น่าจะหมดยังวะ หมดแล้วมั้ง หรือว่ายังไม่หมด โอเค นี่คือแถมให้นะ มันใกล้จะปิดคลิปแล้วแหละ นี่คือแค่แถมให้นะทุกคน ให้ EP หน้าจะมาตกแต่งให้ดูเนาะ เจ็บอะ ยอด ก็กดไปที่ไดอันนี้นะคะ เขาจะมี ไดร์เป่าผมอันเล็กๆตรงกับกรรไกรนะคะ แล้วก็เอามารวมกันนะ แต่ว่าไม่ใช่ตัวละครนี้นะคะ ใช้เป็นตัวละครนี้นะคะ นี่ตัวละครนี้ ใช้เป็นตัวละครนี้นะคะ ก็กลับไปที่เดิมเลยนะคะ ที่เป็นอันนี้เดี๋ยวเราชี้ให้ดู มันก็คือที่นี้นะคะ เนี่ย ก็คือที่นี้ค่ะ ที่มีแมวอยู่อะ คือมันที่น่าจะเป็นโรงเก็บของนะมั้ง นี่เห็นไหมเขาก็จะได้น้องมาแล้วอิ๊บอิ๊บ นี่นะคะในของตัวนี้นะทุกคนต่อไป นี่เอาไปปรับปรุง มันไม่ได้เอาจริงดิ เราก็จะได้น้องมาสองตัวเยวว้าวน้องน่ารัก เอาจริงมันไม่ได้อะโอเคเดี๋ยวเราจะเอาไดร์เป่าผมกลับไปด้วยกับน้องหนูหนู โอเคบ๊ายบายเดี๋ยวกลับไปที่เดิมนะไม่ใช่บ๊ายบายทุกคนนะบ๊ายบายในเกมนะทุกคนบ๊ายบาย โอเคก็ เดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึง ก็ถึงเวลานะคะ วันนี้นะคะ ก็ขอเพียงแค่นี้นะคะ ก็ฝากไปกดติดตามช่องนี้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ ดู EP ต่อได้ EP หน้านะคะ EP 2 นี้ EP 1นะคะ บ๊ายบาย